เพื่อนคะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งดอกพุดน้ำบุศย์เด้อจ้า เต็มต้นเลยจ้า ดอกพุดน้ำบุศย์ เป็นดอกพุดชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมสวยสวย พี่น้อง เต็มต้นเลยพี่น้อง ออกดอกพร้อมกัน โอ้ย คืองามแท้พี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ อันนี้คือพุดน้ำบุศย์เด้อจ้า ดอกก็สิมีกลิ่นหอม หอมอีหลี งามพะโล้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ต้นบ่แม่นน้อยๆ เด้อ ต้นใหญ่ๆ พุ้น โอ้ ดอกเต็มเลยพี่น้อง แล้วก็ต้นอย่างใหญ่เลย สวยงาม อยู่ติดถนนพี่น้อง อันนี้คือพุดน้ำบุศย์ เป็นตระกูลพุดอีกตระกูลหนึ่งนะคะ ที่น่านิยมแล้วก็หาปลูกมาก เพราะว่าเขาจะมีลักษณะสวย สีเหลืองอ่อน แล้วก็ถ้าเกิดเขาแก่หน่อย เขาก็จะเป็นสีเหลืองเข้ม ลักษณะดอกจะเป็นหกกลีบ มีเกสร กลิ่นอ่อน ดอกหอม ยามเย็นแดดออกนี่กลิ่นจะหอมมากๆ ยามแดดออกนะคะ เพราะว่าต้นนี้จะเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ชอบน้ำมากนะคะ ปลูกดินธรรมดาค่ะ ไม่จำเป็นต้องดูแลรักษายาก ถ้าเขาขึ้นต้นเป็นไม้ทรงพุ่มนะคะ ไม้ทรงพุ่มลักษณะไม้ไม่เชิงว่าไม้ยืนต้นใหญ่นะคะ เป็นไม้แบบตระกูลพุ่มและเลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆ อยากจะให้เพื่อนๆ ชมว่าดอกมันสวยจริงๆ ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เป็นอะไรที่ชอบมากเลย ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้นเขายังไม่โตขนาดนี้ อันนี้พาให้เพื่อนมาชมต้นที่โตค่ะ ลักษณะต้นโตดอกเยอะ เวลาออกดอกจะออกพร้อมกันนะคะ ทรงดอกเขาจะมีหกกลีบบ้าง แล้วก็เจ็ดกลีบบ้าง แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเขา อันนี้ก็จะมีเจ็ดกลีบนะคะ อันนี้ต้นนี้ค่อนข้างว่าสมบูรณ์มาก แล้วก็ต้นใหญ่ ค่อนข้างมีอายุแล้ว สวยๆ เลยค่ะเพื่อนๆ นี่คือดอกอ่อนที่เขาเพิ่งแรกแย้ม ถ้าเขาแย้มนานแล้วเขาก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง สีเหลืองนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทรงดอกเขาจะเป็นก้านยาว แล้วก็ดอกเล็ก เพื่อนๆ คะ สวยมากเลยนะคะ ลักษณะต้นโตมาก อยากให้เพื่อนๆ เห็นว่าสวยใหญ่โตจริงๆ ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สวยจริงๆ ค่ะ